เออเอาเพลงจีจายเนี่ยเอาเพลงอะไรนะเอาเพลงจีบาร์บล์เพลงอะไรครับพี่อ้อยอาจาจ้าสวัสดีจ้าพี่อ้อยเพลงอะไรยังไม่ได้คุยกับพี่อ้อยเพลงอะไรสวัสดีซะแล้วพี่อ้อยเพลงอะไรเด็กกันนะเด็กกันนะเด็กเพลงครับนึกเพลงก่อนเอาเพลงสุรพลมั่งก็ได้นะสุรพลได้ทุกเพลงสองคนเนี่ยสุรพลได้ทุกเพลง โอ้ไม่แก่ขนาดนั้นเลยแ้กแ่ขนาดสดงว่าเราแก่แล้วสองคนเรายอมเท้าไปเท่าผมเพิ่งยีบก้าเองปีนี้แต่ร้องสุรพลได้ทุกเพลงสองคนเนี่ยได้ทุกเพลงเลยกระต่จะร้องไว้ฝังไงเอาเพลงอะไรก็บอกมาสิเอาเพลงอะไรพี่อ้อยขอกระต่ายไม้จันกระต่ายไม้จันรโอยมของของใครของพี่ทักหรือเปล่า อ่ะพี่ทักผมร้องได้อ่ะพี่ทักผมร้องได้อ่ะผมรับไว้ผมร้อได้่ะร้องได้ร้องไักฝากนะอ่ะรอคิวอเวจีใจก่อนนะอเวจีใจก่อนใช่อเวจีใจคุณแม่จีฮีว่าอ๋ออเวจีใจครับขอบคุณนะครับพี่ออยจะมวยด้วยครับขนมบ๊อบครับขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณด้วยครับครับสวัสดีจ้าบอ๋อมายังคุณแครอทนะที่อยู่ คุณอ้นห้องเสื้อแครอทที่เพชรบุรีนะครับมารับชมด้วยเดี๋ยวขอหูอาจมาจัดการห้าจ่ามันจะได้ใจเย็นๆอย่าทะเลาะกันนะเราสองคนเนี่ยเวทีใจแค่ใส่ยันไม่เอาย่อยรักอย่อยรักเอาบังคับเขาได้ด้วยเลยเขามันมาเข้ามาเพียงเดียวอ่ะเนี่ยเข้ามาเพียงเดียวมันมีของย่อรักนะก็เาไม่มีในนี้มันมีเพียงเดียวได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอาคีต้นฉบับนะโอเคเอาไปเลยหูบุ๊บครับผมผมให้หูอาจารย์แล้วผมไม่เอาแล้วมันมายังไงเนี่ยไม่ได้ยินเลยอ่ะ อแค่ร้องของจะรังในโรงสะยันเนีจะไปได้เนี่ยเหมือนกันตบตีเหมือนกันจำได้จะียบางก็ดีเหมือนกันที่ตัวเรานั้นมันไม่จำไม่จำไม่จำอยากไปรักเขาทั้งที่เรานักมันโต เป็นชาวนาหน้าตาครานดำจึงจำไม่มีความหมายเขาเรียงเคียงคู่สุการวิวาหมดทางควาควา้าเอาเข้ามาแนบใจแนบกายผู้ญิงสวยๆวยคนร่ำรวยเข้ามาเข้า จนจน,จน,จนดินรนให้ใหตายอย่ามาอายว่าจะมมีวังยืนมองเรือนหอเขาอยู่ภายในพอข้าวดับไฟหัวใจแทบพลัง อรีบพลังเดินนี้ยิ่งมองเห็นภาพยิ่งภาหัวใจแทกทนไม่ไหวเพราะหัวใจทำจนสิน้นดี้เขาคงสุขทันเพราะเป็นวันทรงตัวเขานี้ยามเขาเพลินสุขาวดี <อ>ทีคร,รับมอไปยังคุณมุ้ยนะที่อยู่หัวหินแล้วก็คุณคณนเมื่อกี้เนี่ยชื่ออะไรนะพี่อ,อ้อยนิคมพี่อ้อยนิคมนะมอไปยังคุณยาวยาวเพชรบุรีและคุณอะไรนะอ่านไม่ออกนะคนนัชยาเนี่ยคนในเนี่ยนักศนัชยาดิเจนัชยานะครับผมเข้ามาชมอยู่นะ เขาอยู่ภายในพอเขาดับไปหัวใจแทบคลัง ไม่ไหวเพราะหัวใจช้ำจนสินดีเขาคงทุกขานเพราะเป็นวันส่งตัวเขานี้ยามเขาเคลินสูขขาววดีเป็นอเวทีของเรา เวทีใจเนี้ยมอบให้กับธานคันครับผมปรบมือให้อาจารย์สมควรหน่อยครับผมอ่านะฮะเพลงคิวต่อไปก็เป็นรักรักอะไรก็ตายหมาอาจารย์อะไรก็โกแล้วก็คิดถึงคิดถึงคิดคิดถึงบ้านเกิดคิดถึงบ้านเกิดเดี๋ยวก็น่าคิวเก่า